สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาไปตีนกกันนะครับตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นชั้นสองชั้นชั้นสามนะครับ ผมจะแบ่งเป็นคลิปๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะ แล้วก็ผมก็จะอธิบายด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาตีใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวที่ผมจะใช้ก็เป็นทีมของป๋าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ คลิปเก่าๆผมก็มีนะตีนก แต่ว่าไม่ใช่ทีมป๋านะครับ อันนี้คือทีมของป๋าแสงที่ผมจัดมาแล้วคิดว่าเล่นง่ายนะครับ โอ้ขึ้นอย่างนี้ละ ทีมนี้ก็จะมีดัตมือนะครับ เอา passive ด้วย แล้วก็เอาเป็นตัว damage ด้วยนะครับ ป๋าแสงนี่เป็นตัว damage แบบ pure ๆเลยนะครับ มีก็ได้นะครับ ก็ตัวตีนกนะ ก็ปกติแล้วครับ มีก็ได้ของผมนี่กดอาวุธนะ แล้วก็ตัวตั้งค่านี้นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นมาโทน่าแดงหรือ ดี เอ็น เอ เฟสเหมือนผมก็ได้นะ ผมจะใช้เป็น ดี เอ็น เอ เฟสแล้วกันนะครับ เพราะว่าปั้นของเยอะกว่ามาโทน่าแดงนะ แต่ว่ามาโทน่าแดงนะครับ จะมีตั้งค่าสาม turn นะ ใน rank ในการ์ด rank หนึ่งนะครับ แต่ว่าของ ดี เอ็น เอ จะเป็นสอง turn นะ มันก็จะมีได้เสียแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็นะครับ อาวุธนะ ก็ตามนี้นะครับ โจมคีนะครับ ดัตปานี่ก็โจมคีนะ มีก็ได้นี่อาวุธฟรีนะครับ ดีแอนก็เลือดป้องนะครับ ออฟรองก็ตามออฟออฟหลักเลยนะครับ โจมป้องเลือดนะครับ นี่นะ ยิ่งเราปั้นหรือยิ่งเพื่อนๆปั้นของได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ต้อง ถ้าสมสมสมมุตินะครับสำหรับทีมใครที่ไม่มีอาวุธ ทีมที่เหมือนผมนี่นะ ถ้าไม่มีอาวุธของเมกานะ แนะนำนะครับ ถ้าอยากผ่านชั้นสามนะครับ คือต้องปั้นสุดเลยนะ แต่ถ้ามีอาวุธนี่ก็จะง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็พวกตัวประสานนะ ตัวตั้งท่าของเรานะครับ คือต้องเป็นทามิเอลฟ้าเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ทามิเอลฟ้าก็ทามิเอลแดงไม่ได้นะ เพราะว่าชั้นสองนะครับ เฟสสองนะ มันจะตายทั้งทีมนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับป่านี้ผมจะเอาเป็นซาริเอลแดงนะครับ เพราะว่าเอาพรประสานนะครับ นอกนั้นก็เอาเพิ่ม stat เฉยๆนะครับ นี่นะ การ์ด artifact นะครับ ก็นี่เลยนะ ก็การ์ดนกที่จริงผม drop แล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เซตการ์ดของนกเลยนะ ก็เลยเอาเซตนี้ไปก่อนนะครับ ไปตีกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม เจ็ด บาทนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีป๋าแสงโคลาโบดิซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ไอ ดี ดองเพชรนะครับ แบบ สามพันเก้าร้อย นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ไอ ดี อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ในการตีชั้นที่หนึ่งนะครับ คือข้อควรระวังเลยนะครับ ระวังนี่ผมแนะนำนะครับนะ ว่าไม่ใช่แนะนำดิ ต้องพูดว่าระวังดีกว่านะครับ น่าจะเหมาะกว่านะครับ ระวังเฟสที่สามกับเฟสที่สี่เท่านั้นนะครับ เฟสที่สามนี่จะมีนกนี่จะมีตีลบตั้งท่านะครับ ถ้าเป็นมาโทน่านี่จะโดนถอนตั้งท่านะ แต่ว่าเป็น ดี แอล นี่ไม่ไม่โดนนะครับ ในเฟสแรกนะครับ ก็ตีตามผมได้เลยนะ ถ้าใครใช้ทีมเหมือนผมนะครับ อันนี้คือรับประกันความแรงแน่นอนนะครับสำหรับป๋าแสงนะ ป๋าแสงของผมนี่เป็น damage pure เลยนะสำหรับทีมนี้นะครับ นี้คืออาวุธเมกาด้าจะช่วยได้เยอะมากนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็ค่อยๆฟาร์มชั้นหนึ่งชั้นสองไปเรื่อยนะครับ ผมก็ฟาร์มชั้นหนึ่งชั้นสองนะ ตอนนั้นก็ฟาร์มจนปลดอาวุธของเมกาด้าเลยนะครับ แล้วก็ ดี แอน เนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นแท้งอย่างเดียวนะครับ เป็นตัว damage ก็ได้นะครับป๋าผมก็ ulti ตันนะป๋าแสงนี่ แล้วก็ ดี แอน นี่ผมก็ ulti ตันนะครับ ดัตนี่ ulti สองหรือสามผมจำไม่ได้แล้วนะ ในในตอนนี้นะครับก็ตีไปเลยนะครับจนกว่าจะถึงเฟสที่สามนะครับ นี้ก็ตีตีไปเลยนะ อย่างนี้นะครับ ตายนะครับ หรือถ้าใครแบบว่ามีทีมอื่นนะครับ หรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ผมตอบอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ อันนี้คือเราต้องดองการ์ดดัตเรื่อยๆนะครับ ไว้ไปตีเฟสสามนะครับ ไม่ใช่เฟสสามนี่เฟสสี่นะครับ พูดผิดนะครับ อันนี้คือการ์ดไม่ค่อยดีนะ ตั้งค่าของ ดี แอน ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตีๆไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่แล้วนะเดี๋ยวเฟสหน้าก็ไม่ใช่เฟสหน้า รีเทิร์นหน้านะครับ ก็จะจบเฟสนี้ได้แล้วนะ นี่คือน่าจะจบได้นะครับ อาจจะจบได้นะครับ คือผมลากการ์ดอย่างนี้แหละ เอาเป็นขึ้นขั้นสามไว้นะครับ แล้วก็ตีเดียวนะ อันนี้คือน่าจะจบนะครับ ขอการ์ด ขอการ์ดตั้งค่าได้ไหม เธอหน้า ปึ้มไป การ์ดตั้งค่าขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นนี่ ก็หยาบอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้คือ น่าจะได้แต่มั้ง น่า ได้อยู่แหละครับ ไปตีต่อเลยนะครับ น่าจะตายแล้วมั้งนะครับ อันนี้คือผมก็คำนวณ damage ไม่ถูกนะครับ ตายแหละ เดียนผมก็แรงอยู่นะ โอ้โห น่าจะเลือดเหลือนิดนึงนะเนี่ย ผมคิดว่า โอ้ยตายอยู่นะครับ อืม นี่นะครับก็เข้าสู่เฟสที่สี่แล้วนะครับ ในเฟสที่สี่นะครับ ข้อควรระวังนะครับ คือเราต้องโจมตีให้เข้านะครับ ถ้าเราโจมตีไม่เข้านะ เราจะติดกัดก่อนแรงมากนะครับ บอกเลย นี่ผมก็จะอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเธอไหนที่เราทำ damage ไม่ได้นะ ก็จะโดนแรงมากนะครับ นี่นะ ในเฟสสี่นะครับ บอสนี่จะพลังป้องกันนี่เยอะมากนะครับ อันนี้คือตั้งค่าไม่ขึ้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีถ้าตั้งค่าไม่ขึ้นนี่ การ์ดฮิลขึ้นเยอะนี่ก็ถือว่าดีมากครับ อันนี้คือให้นกตีมาเลยนะ บอสนกตีมาเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดฮิลเราเยอะอยู่นะ บึ้มไปเลยนะครับ น่าจะตายนะ ตายเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะจบชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเรามีอาวุธนะ ถ้าไม่มีอาวุธก็ต้องปั้นของเยอะหน่อยนะครับ จบแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ไม่ยากนะ ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็ไว้เจอกันชั้นที่สองนะครับ